พี่ปอนรู้จักซายุริไหม
อะไรนะครับ
ซายุริ
รู้จักพี่
รู้จักเลยเคยไปไหม
เนี่ยกะจะแวะไปแต่งตัวอาบ
โอเค มันเรียกว่าตัวอะไรนะ
รถของผม Yamaha FJR พี่
MJR เมื่อกี้ซี
FJR ครับ
FJR เมื่อกี้ซีซี
1,300พี่โอเคพี่เดี๋ยวผมถ้าพี่นั่งเครื่องผมไปนอนบ้านไอ้นี่
งั้นสบายใจแล้วพี่บอล
เออ
สบายใจแล้วนอนไหนท่าช้าง
ไม่รู้เขาอยู่ไหนเนี่ยเขาแชร์
พี่ปอน พี่ปอน เดี๋ยวพี่ปอนจะไปเลยครับ
ไปก่อนครับ
ค่อยๆไปนี่พี่นะ
ได้ครับ
เหมือนกูพาเขามาส่งไงไม่รู้
พี่ปอนรู้จักซายุริไหม
อะไรนะครับ
ซายุริ
รู้จักพี่
รู้จักเลยเคยไปไหม
เนี่ยกะจะแวะไปแต่งตัวอาบ
<laughs> โอเค
กูอัดไปอยู่ปะวะ
โอเคครับ ขอให้โชคดีพี่
ได้พี่เดี๋ยวมีโอกาสมาครับมาหาใหม่นะ
ได้ได้ ขี่เอนดูโร
ถ้ามีโอกาสลองเดี๋ยวมาพี่
ดี
มามามา
ได้พี่
ผมไม่ได้ทิ้งพี่นะ
ครับ
แต่ผมคำนวณเวลาแล้วแม่งไม่พอจริง
พักคือสรุปตอนนี้ภาคไหนจริงซายุริเหรอซายุริใช่ไหม
ซายุริ
ไปค่อยๆไปพี่ค่อยๆไปไปค่อยๆไป ตอนนี้เอาไปเอามาบ้านต้อมกระชายดำนี่เป็นจุดแวะพัก ของชุดเสพติดไปโดยปริยาย